ตอนนี้เกิดเรื่องแปลกๆขึ้น คือ น้ำเนี่ยมันขมทำให้การทำไวน์เนี่ยมีปัญหา ก็นักเดินทางก็ต้องไปช่วย เพราะเราเป็นอัศวิน <laughs> ผู้ทรงเกียรติเดเบนนั่นเอง แล้วแคทเธอรีนก็ส่งให้มาคุยกับคอนเนอร์เนาะที่อยู่โรงไวน์คอนเนอร์ก็บอกว่าปัญหาตอนนี้คือน้ำมีรสขม ขนาดปลาเนี่ยที่โตในน้ำขมๆอ่ะเอามาทำกับข้าวยังขมเลย นักเดินทางไปช่วยดูหน่อยได้ไหมตัวตอนนี้น้ำเกิดอะไรขึ้น พอเราไปดูเนี่ยเราจะเจอพวกสลามน้ำพอสู้เสร็จเนี่ยจะเจอ endora ซึ่งตอนนี้สาวจงลี่บางเต็มจอเลย <laughs> ดีได้เห็น endora ได้เล็ด endora เนี่ย ดันอยู่ตรงน้ำขมไม่ได้ ให้เราพาไปหาน้ำสะอาดให้หน่อย ก็คือที่สปริงเวล แล้วเราก็ได้รู้ว่า endora เนี่ยเป็นภูตแห่งน้ำบริสุทธิ์ ซึ่งตอนนี้ Rhodeia เนี่ยกำลังไม่สบายใจ เลยทำให้น้ำขม แต่ endora ตัวนี้เป็นเด็ก ยังไม่สามารถคุยกับ Rhodeia รู้เรื่องมาก เราเลยต้อง พา endora ไปเรียนรู้ก่อน เพื่อที่ว่าจะได้คุยกับ Rhodeia รู้เรื่อง แล้วก็อาจจะแก้ปัญหาน้ำขมได้ โดยของรางวัลในการเรียนรู้ของ endora เนี่ย ทุกวันจะได้วันละ 60 Primogem แล้วก็ Heart of Spring 1 เม็ด แล้วก็เงินอีก 30,000 คุ้มอยู่นะ แล้วเมื่อสำเร็จทั้งหมดแล้วก็จะได้ Primogem อีก 60 แล้วก็ได้ endora มาบินบินรอบๆตัวเนาะ ไม่รู้จะพูดมากหรือเปล่า ไม่รู้ พอเรียนรู้ <laughs> ไม่ใช่เรียนรู้เสร็จแล้วพูดเก่ง พูดแข่งกัน <laughs> อีซีรีส์นี่ไม่ไหวนะ เราก็มาตรงแผนที่เนาะ จุดที่ต้องมาสำรวจ พอมาถึงก็เจอพวก Oceanic Creature แล้วก็เขาก็บอกว่าให้เอา endora เนี่ยใส่ในช่องเก็บของ เมื่อกดใช้อ่ะ มันจะมาแทนที่ skill ธาตุของเรา เข้าห้องเก็บของ กด endora ที่ใส่สวมใส่ นี่นะจะมาบินข้างๆแล้ว แล้วพอเรากดใช้ นี่ skill ธาตุเราจะเปลี่ยนไป มันจะกลายเป็นตัว endora นะพอกดกลับมาเราจะเป็น skill ธาตุปกติ วิธีการก็คือ กด แล้วโยน ซึ่งมันโจมตีเราได้ด้วยอ่ะมันบอกว่าถ้าเราโจมตีตัว creature อ่ะ ความคืบหน้าจะไม่ขึ้นนะ ต้องเก็บใส่โปเกบอลเท่านั้น เนี่ยโยนไป แล้วก็เราสามารถแช่แข็งเพื่อช่วยได้ อย่างตรงนี้มาทำตัวอย่างให้ดู ไอ้เจ้า creature ตัวเนี้ย ไปชนกับ Mist Flower มันเลยแข็ง กลายเป็นเป้านิ่งให้เราจับ อันนี้คือมันต้องการสอนให้เรารู้ว่าเราสามารถแช่แข็งแล้วค่อยจับได้ แล้วจากนั้นเราไม่ต้องทำอะไรเลยก็คือเก็บไปเรื่อยๆ มันจะมีเยอะกว่า 100% ก็คือเราไม่ได้ต้องเก็บหมดทุกตัว แต่เก็บจนกว่าจะครบ 100% พอครบ 100% เนี่ย endora จะพูดคล่องขึ้นเรื่อยๆ ถ้าอ่านบันทึกของ endora ก็จะบอกนะอยากโตเร็วๆ อยากไปหา Rhodeia หลังนั้นจะเข้าสู่ความเดือดดาลของ Rhodeia คือพอเรามาตรงบอสน้ำเนี่ยจะมี2จุด ไอ้จุดที่เป็นพื้นน่ะกลมๆอ่ะอันนั้นเหมือนเดิม คือสู้กับบอสน้ำปกติ ส่วนตรงเนี้ยไอ้ที่ขึ้นตรงกลางอ่ะเป็นอันใหม่ คือความเดือดดาลของ Rhodeia คือถ้าเราใช้ตัวละครพวกนี้จะต้านทานน้ำมากขึ้น แล้วก็มีประสิทธิภาพการฟื้นฟูพลังงานเพิ่มขึ้นอีก 30% ซึ่งใช้ 40 เรซินในการรับของ ซึ่งจะเป็นสมุดที่ได้เยอะกว่าไปตีเลลายฟ้า หรือใช้ Heart of Spring ที่เราได้จาก Endora เนี่ยวันละครั้งก็ได้
Need my help?
คือไม่ต้องใช้เรซินก็ได้ คือเหมือนฟรีวันละรอบ ที่เหลือก็ใช้เรซินเอา ซึ่งก็คุ้มนะ เราก็ว่าจะหยุดการฟาร์มทุกอย่างอะแล้วมาฟาร์มสมุดอันนี้ดองไว้ก่อน เพราะไม่ได้สมุดเยอะ สองหนึ่งดึงดึงแล้วทีนี้เนี่ยผมบอกว่า
An assassin from our homeland,
Rhodeia จะ ใช้ skill ที่ไม่เคยเห็นมาก่อนคือตอนนี้
or a fool
เราต้องสู้กับนางตรงๆ
who trespasses upon the waters of Chainsaw.
เนี่ยคือโจมตีกับนางได้เลยแต่อันนี้เราไม่รู้เลยงงๆอยู่ แล้วนางก็ฟาดกันตุ๊บตับตุ๊บตับแล้วเหมือนเดิมก็คือนางก็จะ
Oz, reveal thyself! In the image of the wilderness.
เสกลูกน้องมาเหมือนเดิม ให้เราสู้สลับกับสู้กับตัวนางเอง และนางที่ท่าพิเศษเนี่ยทำพื้นหมุนๆน้ำวนนั้นเต็มไปหมดเลย แล้วจะมีตรงนี้ให้เราใช้ Fitful Rapid เนี่ยเพื่อยกให้ตัวละครสูงขึ้นและเลี่ยงความเสียหาย คือยืนปุ๊บเราก็จะรอด พอสู้เสร็จเราก็สามารถใช้ Heart of Spring ที่ได้จาก Endora เนี่ยรับของได้